มาดูหน้าตา ลูกพลับ ลูกพลับ ลูกพลับกันจ้ะพี่น้องป้องปาย เริ่มเห็นหน้ากันชัดเจนแล้ว นี่หนึ่งลูก เห็นไหม ลูกพลับจ้ะ สองลูก สามลูกในถุงนู่น แล้วก็สี่ลูกอยู่ในถุงเห็นไหมจ๊ะ ต้นประมาณเมตรห้าเมตร เมตรแปดสิบไหม ปีนี้ออกช่อใหม่นี่ ถอดช่อชูเอ่อ สูงขึ้นไปเห็นไหม เห็นลูกแล้วจ้ะพี่น้องผลงาน จากลูกเล็กๆสามสิบ เยอะ ติดให้ขนาดนี้ก็ดีใจแล้วพี่น้องนี่ลูกพลับเบลเยียม ปลูกอยู่เบลเยียมเห็นไหมนี่ ดีงามมากมากดีงาม ดีใจจ้ะ ปลูกได้ ต้นเล็กอ้าวดูกันชัดๆอีกทีนึง ต้นเล็กเนี่ย ต้นแค่เนี้ย ประมาณหนึ่งเมตร ตีไปสองเมตรไป สองเมตร ประมาณสองเมตร กิ่งก็ประมาณ เต็มที่เลยเมตรหนึ่งกว้าง ดีใจมากเลยเขาลูกเบ้อเร่อเลย เป็นลูกพลับ ติดเยอะแต่ร่วงจ้ะ เหลือแค่นี้ก็ดีใจแล้วจ้ะ